ค่ะสวัสดีค่ะ ได้รับรถ Toyota Camry เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถตรงปก ส่งถึงบ้าน รถราคาไม่แพงด้วยค่ะ
ได้ออปชั่นเต็มๆสีเดิมจากโรงงานทั้งคัน ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับ ออปชั่นแน่นๆฮะ สวัสดีครับผมวันนี้โปรรถบ้านนะครับมีรถครอบครัว SUV เข้ามาใหม่หนึ่งคันครับผมวันนี้เป็นค่าย Volvo นะฮะ XC สี่สิบ นะครับ T ห้า R Design ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นออปชั่นที่หายากแล้วก็มีน้อยมากในประเทศไทยนะครับผมแต่โปรรถบ้านเอาเข้ามาให้หนึ่งคันนะฮะเจ้าของเก่านี่ดูแลดีมากๆเลยนะครับรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่แสนเดียวนะครับสีเดิมทั้งคันไม่เคยทำสีเลยนะครับผมแล้วก็มีรถรอยบ้านตามการใช้งานทั่วไปนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าออปชั่นของเจ้า Volvo คันนี้น่าใช้หรือเปล่านะเป็นรถครอบครัวมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างวันนี้ผมพามาชมนะครับ Volvo คันนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นน้องเล็กของเจ้าตระกูล XC ว่าได้นะเพราะว่า XC มันมีตั้งแต่ สี่สิบ หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ นะคันนี้เป็นน้องเล็กแต่ออปชั่นเขาไม่เล็กเลยนะฮะถ้าเทียบใน segment เดียวกันนะครับมันก็จะไปเทียบกับพวกอาตระกูลพวก BMW เอ็กซ์ วัน เนาะหรือว่า Benz GLA นะครับแต่คันนี้ออปชั่นกินขาดหมดนะฮะใส่เต็มใส่ทุกอย่างเข้ามานะครับน่าใช้มากๆมาสภาพมันสวยมากนะครับดีไซน์เขานี่คือล้ำสมัยมากๆนะครับดูจากกระจังหน้าของเขานะฮะกระจังหน้าของเขานะครับผมนี่จะเป็นโลโก้ Volvo ชัดเจนเป็นโครเมียมหมดนะฮะ แล้วก็ตามชิ้นงานพลาสติกต่างๆนะครับดีไซน์ออกมาได้พรีเมียมมากๆเลยนะครับเซ็นเซอร์หน้าหกจุดนะครับเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับมีหมดเลยแล้วก็มีไฟตัดหมอกในตัวนะฮะแล้วก็ตัวไฟหน้าเขามันมีไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็โคมไฟหน้าคือโคมสวยโคมใสนะครับส่องสว่างแน่นอน Volvo เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าความปลอดภัยของเขานี่คือดีเยี่ยมนะฮะรถสวีเดนคันนี้นี่คือสุดยอดอยู่แล้วนะครับผม คันนี้นะครับไม่เคยมีการเก็บสีตั้งแต่เจ้าของเก่าจนถึงเจ้าของปัจจุบันนะไม่เคยเก็บเลยนะครับทุกอย่างเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับจะมีรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับตามฝากระโปรงตามกันชนหน้านะครับเจ้าของเก่าก็บอกว่ารักษาสีเดิมไว้นะครับผมก็ชอบแบบนี้ครับเพราะว่ารถมันสีเดิมดีนะฮะมันจะมีริ้วรอยบ้างเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าจะมันจะมีริ้วรอยตรงไหนบ้างแต่ถ้าเกิดลูกค้าชอบให้เก็บสีก็แจ้งมานะครับแต่วันนี้ผมจะรีวิวแบบว่ารถเดิมๆให้ดูก่อนนะฮะ นี่ครับมาดูด้านข้างกันเลยล้อแม็กมาสเปคยางนะครับคันนี้ได้ยางดีเลยครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาได้ประมาณปีเดียวนะครับผมเป็นยางโยโกฮาม่าเป็นยางแอดแวนสปอร์ตนะครับยางเนี้ยมันเป็นของใช้กับ SUV โดยเฉพาะนะครับชุดนี้สี่เส้นมีหลายหมื่นนะครับผม สเปคแยกของเขานะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นะครับ แม็กขอบ สิบเก้า เดิมโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็กของ Volvo โดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับผม ดิสเบรกจานเบรกเดิมอยู่ครบนะครับ ทุกอย่างอยู่สภาพดี โช้คสปริงนะครับ ก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานหมดนะครับ คันนี้ Volvo พวกนี้มันไม่ต้องไปแต่งโช้คไม่ต้องไปทำอะไรครับ ของเดิมของมันอ่ะมันขับดีมากๆเลยนะครับ อ่า จากการทดลองนะ อันนี้ที่ผมเคยไปขับมาครับ การันตีคือยืนพื้น สองร้อย สองร้อย กว่านี่คือแบบยังนิ่งๆเลยครับ ไม่มีส่ายไม่มีโคลงเลยนะครับ ช่วงล่างเขาดีมากจริงๆนะฮะ กระจกหูช้างนะครับผมนี่ฮะจะเป็นสีดำเดียวตัวรถนะครับ จะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆเนาะ อันนี้ก็ผมก็ต้องแจ้งก่อนนะว่ามันจะมีริ้วรอยแต่ว่าทั้งคันเนี่ยไม่เคยเก็บสีเลย แต่ถ้าเกิดใครอยากให้เก็บไงก็แจ้งมานะครับ แล้วก็นี่ครับด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็แร็กหลังคาอันนี้จะเป็นของ Volvo นะครับ อันนี้ลูกค้าเก่าใส่มาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับเนี่ยมันจะมีแร็กสองอันนะฮะใครจะสายแบบสายสายแคมปิ้งสายทัวร์นะครับ ก็ไม่ต้องเอาออกนะครับผม เพราะว่ามันคือของเดิมเขานะฮะอีกจุดหนึ่งที่ผมจะต้องบอกว่ามันมีรอยคือตรงนี้ ประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับ มันจะมีริ้วรอยพวกนี้ครับเนี่ยเป็นรอยขีดข่วนแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากให้เก็บผมเก็บให้เลยนะครับ แต่นะผมจะให้ดูก่อนว่าที่ผมยังไม่เก็บเพราะว่าทั้งคันมันคือสีเดิม เราจะยังไม่ค่อยเก็บรถสีเดิมกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าอ่ะรับได้ไม่ต้องเก็บก็โอเค ถ้าเกิดจะให้เก็บยังไงก็แจ้งมานะครับผม มาดูด้านในกัน นี่ครับ ความสวยคือส่วนตัวผมชอบวอลโว่ด้านในคือมันออกแบบได้สวยงามมากๆเห็นไหมเนี่ยดูแผงข้างเขา มันใช้เป็นหนังกลับนะเนี่ย แล้วก็ลายเขาเนี่ย ดูความพรีเมียมของเขา เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ จอไฟฟ้าออโต้นะ เครื่องเสียง Harman Kardon รอบคัน อ่า ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะน่าน่าจะสิบสามตัวนะคันนี้รอบคันเลยนะครับ ใช้ของ Harman นะครับผม นี่ครับแล้วก็มาดูโครงสร้างกัน อย่างที่ผมแจ้งครับ คันนี้สีเดิมทั้งคัน รถไม่เคยมีการแกะการถอดอยู่แล้ว อันนี้การันตีโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้เป็น R Design เห็นไหมครับ ของเดิมจากโรงงาน เพราะตัวนี้มันจะมีสองตัวคือเป็น ที ห้า ธรรมดากับตัวเป็น R Design คันนี้เป็น R Design แท้นะครับ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ เราแกะให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันดึงยากมากนะครับ ดึงแล้วเดี๋ยวมันต้องนะครับ มันมันจะมีปัญหาเรื่องของการดูดซับเสียงนะครับ ทางงานของอันนี้ผมก็เลยไม่ดึงนะครับ แต่การันตีรถเดิมแน่นอนครับ เพราะว่าริ้วรอยยังอยู่ครบเลยนะฮะ แล้วก็เบาะนะครับ เบาะมันจะเป็นเบาะหนังสองหนังสองหนังสองแบบนะครับ จะเป็นเบาะหนังแบบนี้ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังกลับหรือเรียกว่าแบบแบบเป็นผ้าเนปป้านั่นเองนะฮะนี่ครับ แล้วก็เบาะเขาจะจะเดินด้วยได้ ได้สีขาวแบบนี้นะฮะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่มีมีมีปรับเบาะนวดด้วยนะครับ แล้วก็เบาะเดิมไม่เดิมครับ ดูตรงนี้ได้ เบาะคนขับเนี่ยมันจะมีเห็นไหมธงโลโก้สวีเดนอยู่ อื สวยงามมากนะครับ ด้านหลังนี้ก็สวยเลยครับ แผงข้างประตูต่างๆนะฮะนี่เดิมๆเลย นะครับ กระจก Volvo เดิมโรงงานอยู่ครบหมดไม่เคยแตกไม่เคยหัก ไม่เคยเปลี่ยนนะครับผม มันเอามันดึงยากมากจริงนะ มันจะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นหรือว่ารถทั่วไปนะครับที่มันจะดึงแบบว่า ดึงได้นะครับพอมันดึงไปเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของปัญหาการซับเสียงนะครับ ก็เลยขออนุญาตไม่ดึงนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่ เพจจะเป็น XC สี่สิบ เนาะข้างหน้าเป็น R-Design นะครับ แล้วก็แอร์ด้านหลังนะครับนี่จะมีแอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยใส่พรมเห็นไหมว่ามันฮิตมากเลยครับก็คือพรม สาม ดี เข้ารูปเนี่ยเห็นไหมครับเป็นพรม วี ไอ พี เนาะ รถสีดำตัดกับสีแดงเลือดหมูสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่พักแขน นี่นะครับแล้วเบาะด้านหลังเขาก็จะเป็นเบาะเป็นหนังหนังแนปป้าเหมือนกันนะครับ พับได้นะ นี่พับแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยกินเบาะสภาพต่างๆคือยังตีมาอยู่นะครับกินใหม่อะครับยังอยู่ครบเลยนะครับ คันนี้กับตัวที่ไม่ใช่ R-Design จะต่างกันยังไงนะครับถ้าดูจากภายนอกนะครับก็คือดูเรื่องของหน้าตรงหลังคานะครับ หลังคามันจะเป็น two-tone นะครับแล้วก็ มันจะมีเขียนว่าว่า R-Design ทำยังไงมาก็ไม่เหมือนเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่การ wrap สติกเกอร์นะครับมันคือทำ two-tone มาตั้งแต่สายการผลิตเลยนะครับหลังคาดำ รถสีขาวคือสวยอยู่แล้วนะครับยางหลังฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นยางกู๊ดเยียนะยางปีสองพันยี่สิบนะครับ ยางคู่หน้าเนี่ยจะเป็นของโยโกยางอาจจะเป็นของกู๊ดเยียนะยางหลังปีสองพันยี่สิบถือว่าใหม่อยู่นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อครบเลยนะครับ เอ บี เอส ทุกอย่างมีหมดนะครับเพราะตัวนี้มันเป็น all wheel drive เนาะโช้คหลังก็คือของเดิมหมดช่วงล่างมันดีมากเลยนะครับ Volvo เนี่ยใครที่เคยขับ Volvo ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะครับเขาขึ้นชื่ออยู่นะครับว่าของเขาดีจริงๆนะครับสิ่งที่ผมชอบของเจ้า Volvo คันนี้นะครับก็คือไฟท้ายนะครับดีไซน์ของเขานะครับสวยงามมากๆเลยนะครับทำเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับตั้งแต่ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับผมด้านล่างเซ็นเซอร์มีทั้งหมดหกจุดเหมือนกันนะครับหน้าสี่หลังสี่ปลายท่อคู่ออกเดิมๆเลยนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ตามเพจนะครับ XC สี่สิบ Volvo อยู่ครบหมดแล้วก็เนี่ย ที ห้า R Design All Wheel Drive นี่ก็คือของเขาเดิมโรงงานนะครับ มาดูโครงสร้างกัน เห็นหัวน็อตไหมครับ หัวน็อตเดิมหมดนะครับคันนี้ไม่เคยมีการแกะหรือการถอดพ่นทำสีใหม่ก็ไม่เคยนะครับเพราะคันนี้การันตีรถสีเดิมทั้งคันนะฮะใครมีช่างเอาช่างมาตรวจสอบได้นะครับ ว่ารถผมสีเดิมไหมนะครับการันตีเลยครับเพราะว่าผมเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เจ้าของเก่าจนถึง ทางร้านรับซื้อเข้ามานะครับผม สวยงามนะครับแล้วก็โช้คเป็นกระบอกใหญ่นะครับเพราะว่าฝาท้ายเขาเขาค่อนข้างหนักนะฮะ พื้นที่ใส่ของเยอะมากนะครับเนี่ยใส่พรมอะไรต่างๆมาก็คือนี่จะมีตรงนี้ ที่ใส่ของข้างล่างอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ยังอะไรอยู่ตรงนี้นะครับผมเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับอยู่ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับ แม่แรงตัวขานบล็อกต่างๆอยู่ครบนะครับแล้วถามว่าซีลกาวเดิมไหมนี่ครับมาดูสองฝั่ง นี่ก็คือของเดิมหมดเลยนะครับทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวานะครับด้านล่างนี้ มันจะเป็นสีเดียวกันนะครับแล้วก็ ฝาท้ายไม่มีการเชื่อมทำใหม่นะครับทุกอย่างคือของเดิมหมดเลยฝาท้ายปิดไฟฟ้านี่กดตรงนี้ได้เลยครับ มีกล้องถอยหลังในตัว นี่ฮะความสวยงามของเขานะครับบอกเลยว่าสวยนะครับไม่ค่อยได้เข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่าคันนี้มันเป็นรถที่ ขาย story มากๆเลยครับเพราะว่าเจ้าของเก่าตั้งแต่เจ้าของแรกไม่เคยทำสีเลยนะครับยางหลังฝั่งขวาเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับสเปคเดียวกันสองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นะครับผมยางคู่หลังเป็นกู๊ดเยียร์นะครับแล้วก็ ถ้ากังวลว่ารถไม่แท้ไม่แท้เนี่ยครับผ้าเบรกเขายังเป็นวอลโว่อยู่เลยแสดงว่าอะไรครับรถยังเข้าศูนย์จนถึงปัจจุบันนะครับผมนี่บ่งบอกเลยครับดิสเบรกเดิมจานเบรกเดิมอยู่ครบนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมกระบอกสวยกระบอกแบบนี้นะฮะ สวยงามมากๆเลย แผงข้างประตูนะครับผมนี่ครับสวยๆงามๆเลยเครื่องเสียงก็คือครบๆเลยนะฮะ กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะครับสวยงามมากๆเลย คันนี้นะครับประตูหลังฝั่งขวานะครับผมจะมีเขาเรียกว่าสติกเกอร์เพจตัวถังนะครับยังอยู่ครบนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดออกไปเลยนะครับผมนี่ครับเดิมๆเลยแบบนี้ อืมสวยงามนะฮะนี่ก็คือมาจากวอลโว่จากโรงงานเนี่ยเห็นไหม น็อตประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยครับเนี่ยมันการันตีว่ารถเดิมแน่นอนนี่ทั้งด้านบนกับด้านล่างนะครับอันนี้จะเป็นสติกเกอร์เขาก็สติกเกอร์ลมยางนะครับ แล้วก็ตามเพจเขานี่ R-Design อยู่ครบหมดนะฮะ คนขับเนี่ยจะมีเบาะไฟฟ้า memory สองจุดเนาะนี่ เครื่องเสียงจะเป็น Harman Kardon หรือเรียกว่า Harman ก็ได้นะครับผมอันนี้มันจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานทั่วไปนะครับแต่ว่าโดยรวมถือว่าสวยเลย กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานล็อกประตูปลดล็อกประตูปรับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่คือความหรูหราของเขานะครับ เนี่ยลองลองแพนมาดูนิดๆหน่อยๆเห็นไหมครับจอเขาเป็นจอเดิมนะจอใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็กุญแจเป็น push start เราด้วยนะครับ เดี๋ยว ก่อนมาชมด้านในนะครับไปดูห้องเครื่องของเจ้า Volvo XC สี่สิบ คันนี้ครับว่าจะเป็นยังไงบ้างไปชมไหมครับ ฝาโปร่งนะครับนี่ก็จะเป็นโช้คแล้วนะฮะ ฝาโปร่งจะเปิดจากฝั่งนี้นะจะจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับที่เปิดจากฝั่งคนขับนี่ครับผมเปิดฝากระโปรงให้ดูเป็นยังไงบ้างครับเหมือนรถใหม่ไหมสภาพกริบเลยนะครับ ฝากระโปรงนี่ก็คือไม่เคยทำสีเลยจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ความสวยของเขาก็คือสติกเกอร์เนี่ย คำเตือนน้ำยาแอร์ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาฝั่งขวามันจะมีมอก วอลโว่เขาจะปั๊มแบบนี้ไว้นะครับตัวฟอนต์ของเขานะครับถ้ามันตื้นกว่านี้แสดงว่ารถมีการทำสีฝากระโปรงมาเนี่ยมันจะมีวอลโว่มีตัวสวีเดนตรงนี้นะ ถ้าตรงนี้มันหายไปหรือว่ามันตื้นรถมีการทำสีฝากระโปรงมาแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีครับรถเดิมมาก มอกอยู่ครบแล้วก็ฝากระโปรงเป็นยังไงครับนี่เอานิ้วมาลูบหัวน็อตได้เลยครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดมาเขาก็โช้คฝากระโปรงจะเป็นโช้คของวอลโว่อยู่เลยนะครับ นี่ สวยงาม แก้มเดิมหมดนะครับซอกด้านในคือเดิมหมดนะครับรถสวย สวยมากทั้งซ้ายและขวานะครับคือของเดิมหมดเลย นี่ให้ดูได้เลยครับ ตามฝาตามฝากระโปรงซอกด้านในต่างๆ แก้ม ตัวนี่ครับ เบ้าโช้คนี่ ซีลกาวเดิมหมด แล้วก็อันนี้จะเป็นหม้อน้ำนะครับ coolant เดิมจากโรงงานนะ ไม่เคยเปลี่ยนของนอกเลยนะครับ เปลี่ยนจากของ Volvo อย่างเดียว เราการันตีได้หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือเราการันตีว่ารถไม่ชนหนักสองไม่น้ำท่วมสามไม่พลิกคว่ำสี่ไม่ตัดตกถังนะครับ แล้วก็ ห้าเนี่ยเราการันตีว่ารถไม่ติดแก๊สแน่นอน เราการันตีอย่างหนึ่งคือรถไมล์แท้แล้วก็โครงสร้างเดิมไม่เคยทำสีนะครับ เดิมๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ใครชอบรถแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับรถแบบนี้หายากนะครับ ที่เจ้าของเก่าจะดูแลแบบนี้ ส่วนตัวผมชอบเลยครับที่รถเจ้าของเก่าดูแลดีแบบนี้นะฮะ แล้วก็สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างห้องเครื่องคันนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เครื่องยนต์เบนซินนะครับ แรงม้าค่อนข้างเยอะนะ ผมจำได้ว่า สองร้อยห้าสิบ กว่าแรงม้า ประมาณนี้ครับ สองร้อยห้าสิบ กว่าแรงม้านะครับ สวยงามมากๆเลย คันนี้นะครับ ประวัติศูนย์ตรงนะครับ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ของเหลวกรองน้ำมันเพิ่งเปลี่ยนมานะครับจากเจ้าของเก่า อันเจ้าของเก่าให้ข้อมูลไว้ค่อนข้างดีเลยครับ บอกละเอียดยิบเลยนะฮะ ดูแลดีครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายตรงตลอดทุกระยะนะครับ ไม่เคยขาดประวัติเลยนะครับ แล้วก็ ยังเข้าศูนย์จนถึงปัจจุบันนะฮะ คันนี้โอเคเลย ใครหา Volvo เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็น SUV ขับสี่นะครับ รถสวย รถสะอาดแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า XC สี่สิบ R Design ของผมเนี่ย ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวไปดูออปชั่นด้านในครับว่าออปชั่นเขาจะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีอะไรน่าใช้บ้างนะครับ จากที่ผมได้ลองเล่นนะ มันเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ผมจะลองง่ายๆให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างไปชมเลยครับ คันนี้กุญแจนะครับ ก็จะมีเป็น push start แบบนี้สองดอกนะ อ่า เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนะครับ อ่าเพิ่งเข้าสู่ล่าสุดประมาณแสนหนึ่งนะครับรถยุโรปเวลาสตาร์ทเนี่ยรอแป๊บนึงนะกว่าแอร์จะทำงานนะครับ มันจะมีลมมาก่อนก็คอมเพรสเซอร์แอร์มันจะทำงานทีหลังนะครับ แต่พอเย็นนะคือเย็นเลยเนี่ยเย็นละเย็นละ อ่าโอเคเลยนะฮะ เขาเรียกว่าความปลอดภัยนี่คือใส่เต็มนะครับ น่าจะมีประมาณแปดลูกแอร์แบ็กนะครับ ใส่มาเต็มทุกอย่างเลยแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยต่างๆ มีให้ครบหมดเลยนะครับ คอนโซลกลางนะครับ เป็นลายพลาสติกแบบนี้นะครับ ตัดด้วยเนี่ยเห็นไหม texture แบบนี้สวยงามมากๆเลยครับรถพรีเมียมขึ้นเยอะเลย แล้วก็ เนี่ยเครื่องเสียงเขาจะเป็น มันจะมีซับวูเฟอร์ตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นของ Harman เหมือนกันนะครับ นี่ Harman Kardon เครื่องเสียงเขาบอกว่า ผมเรียกว่าตุ๊บตับเลยดีกว่านะครับ เบสคือแน่น เครื่องเสียง surround นะครับ เพราะว่ามัน Harman Kardon รอบคันนะครับ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจคือมันเยอะไปหมดนะครับ อ่ะเริ่มจากตรงนี้กัน เริ่มจากจอเขา จอเนี่ยมันจะมีเรื่องของตัวนี้มันจะเป็นจอเขาเรียกจอ Navigator จอ Navigator เนี่ยมันก็จะขึ้นตรงหน้าจอนี้ด้วยนะครับ เวลาเราทำงานนะครับจอ Navigator ขึ้นตรงนี้ก็จะมีพวก การเล่นเครื่องเสียงต่างๆ ก็จะขึ้นตัว media อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ คือตัวนั้นมันตัวท็อปสุดนะครับแล้วก็ดูง่ายๆครับ R Design แท้ไม่แท้ดูจากพวงมาลัยนะครับเนี่ยพวงมาลัยเขาก็จะเป็นตัว R เนี่ยตัว R เนี่ยคือ R Design นะครับผม แค่วิทยุอ่ะเครื่องเสียงเขาก็เฟี้ยวแล้วนะฮะ เครื่องเสียงคือคือแบบว่าผมชอบอยู่ครับรถเครื่องเสียง Harman Kardon มัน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 แบบมันตุ๊บตับนะฮะแล้วก็ เราฟังเพลงในรถเนี่ยบอกเลยว่าโหแบบ ได้ยินเสียงเครื่องเสียงแน่นๆแบบนี้นะขับรถฟินนะครับ แล้วก็คือมันมีอะไรให้ต่อเยอะมากนะครับนี่ก็ดูเนี่ยเหมือนเหมือน iPad เครื่องนึงเลยนะครับ นี่ไม่มีอะไรก็ ตัวนี้มันสามารถต่อนี้ได้เขาเรียกว่าอ่าทั้ง Apple CarPlay ได้แล้วก็ต่อ Android Auto ได้หมดเลยนะครับใครที่บอกว่าจะเอาเอามาเล่นต่อเครื่องเสียงต่างๆเนี่ยเนี่ยลองมากดเล่นดูนะฮะ มันมีอะไรให้เนี่ย โหมดรถ Lane Keeping นะครับตัวช่วยจอดถอยจอดอัตโนมัติก็มีนะ เนี่ย Park Parking in Parking out เนี่ยมีมีหมดเลยกล้องถอยต่างๆนะครับเนี่ยเอาไลน์ไหมมีเซ็นเซอร์มาเปิดปิดทุกอย่าง ได้หมดคือของเล่นมันเยอะมากจริงๆนะ เนี่ย ดูดิ cruise control ต่างๆนะครับ เนี่ย คือเยอะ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 จัดเลยอะนะครับแต่ในทั่วไปก็คือใช้แค่นี้พอนะครับต่อบลูทูธเครื่องเสียงต่างๆแบบแอร์ แอร์ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับอุณหภูมิสองฝั่งนะครับเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้ได้ ยังไงไฮเทคไหม นี่อุณหภูมิซ้ายขวาแบ่งกันนะ ปรับแอร์ให้เต็ม max คือหนาวครับตอนนี้ผมขอเบาก่อนมันหนาว นี่ นะฮะ โอเคเลยด้านล่างนี้ก็จะเป็น เรื่องพวกเครื่องเสียงโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ เนี่ยโหมดของเขาก็จะมีตั้งแต่ Comfort Individual Dynamic Eco Off-Road นะครับถ้าชอบแบบว่าสายซิ่งๆหน่อยครับเปิด Dynamic ไปเลยนะครับถ้าเปลี่ยนน้ำมันขับ Eco ขับ Comfort พอนะครับ ทั่วไปนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโซนที่วางของนะใส่ ยู เอส บี ได้ปลั๊กชาร์จแบตได้นะครับ เกียร์เขาเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo อยู่แล้วนะครับ เกียร์ใช้งานยังไงนะครับมันจะมีเกียร์ P ตรงนี้กดเพื่อเข้าเกียร์ P เนาะแล้วก็ทุกครั้งที่เราใส่เกียร์น่ะกดออกมาหนึ่งทีมันจะเข้าเกียร์ N ดันขึ้นไปเป็นเกียร์ R นะครับผมแล้วก็ลงมาหนึ่งทีก็จะเป็นเกียร์ N แล้วก็ตบมาทีนึงจะเป็นจะเป็นเกียร์ D ตบมาหนึ่งทีจะเป็นเกียร์ manual นะครับผมมันก็จะชอบเลยนะฮะ ไฟจะไม่ขึ้นตรงนี้นะไฟขึ้นที่หน้าจอ อ่าส่วนเวลาจอดกด P นี่เบรกมือไฟฟ้านะครับดับเครื่องอัตโนมัติเวลารถติดก็ก็มีนะครับใครไม่ใช้ก็ปิดไปก็ได้นะฮะ โอเค เนี่ย มือไฟฟ้านะครับ คอนโซลกลางก็จะมีเนี่ยที่ใส่แก้วนะครับที่วางของ เยอะแยะมากมายพวงมาลัย multifunction สองฝั่งมี paddle shift ด้วยนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัว cruise control นะฮะ อ่าจะปิดจะเปิดจะใช้ก็ได้นะครับถ้าไม่ใช้ก็ก็กดปิดไปนะครับส่วนฝั่งขวานี่ก็คือควบคุมตัวเครื่องเสียงแล้วก็พวกบลูทูธต่างๆนะครับ นะ อืม คือออปชันมันเยอะนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ใช้ยากนะครับ เครื่องเสียงต่างๆก็ดีเลยแล้วก็มีไฟเขาเขาเรียกว่าตัวนี้จะเป็นไฟอ่านหนังสือเนาะ นี่ไฟไฟคู่จะเปิดออโต้ก็ได้นะครับพอมืดปุ๊บมันก็ติดเอง คันนี้นะครับ Volvo เนี่ยมันเป็นรถที่น่าใช้มากนะครับมันเป็นทางเลือกนะครับที่ใครที่จะไม่อยากไปเล่นพวก บี เอ็ม พวก Benz นะครับ อ่ามาเล่น Volvo นะครับมันก็ได้เรื่องออปชันต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับราคามันก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับแถมออปชันต่างๆความปลอดภัยมันสูงด้วยนะครับผมถือว่า อันนี้ความชอบส่วนตัวนะท่านเทียบใน segment เดียวกันอย่างที่ผมแจ้งครับเทียบกับ เอ็กซ์ วัน ของ บี เอ็ม หรือว่า GLA ของ Benz นะครับยังไง Volvo น่ะผมเชียร์นะครับว่ามันกินขาดแน่นอนใครที่เคยมาลองขับ Volvo ก็จะรู้ครับว่า Volvo มันนั่งสบายแล้วก็มันขับดีจริงๆนะครับคันนี้การันตีครับความเร็วสองร้อยกว่าๆนะคือสบายเลยนะครับไม่มีสั่นไม่มีลมเข้าเลยครับทุกอย่างเก็บเสียงดีหมดซับเสียงนะครับขนาดดึงกระดูกงูเม็ดอาร์ยังดึงยากเลยครับก็นี่แหละครับ Volvo XC40 R-Design ป้ายแดงสองล้านสี่แสนนะครับตอนนี้รถแค่ประมาณห้าปีนะครับราคาร่วงเป็นล้านนะครับผมนี่ฮะรถมือสองตอนนี้คุ้มมากๆเลยนะครับ ได้ออปชั่นเต็มๆสีเดิมจากงานทั้งคันประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับออปชั่นแน่นๆฮะเราได้ปีสิบเก้าแท้ไม่ได้ลากจดด้วยนะครับ Volvo คันนี้ผมบอกเลยว่า SUV ของรถยุโรปนะครับยังไงผมก็คิดว่า Volvo เป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับใครชอบนะฮะอยากมาลองขับมาเชิญที่โปรดบ้านได้เลยครับผมหรือว่าดูรีวิวแล้วพร้อมซื้อนะครับ เราก็มีบริการส่งรถตรงถึงหน้าบ้านนะครับไม่ว่าซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับเราส่งฟรีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะฮะใครที่เคยเป็นลูกค้าของโปรบ้านนะครับฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าได้รถของโปรบ้านไปรถตรงปกไหมครับบริการเป็นยังไงบ้างครับผมฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆท่านอื่นๆจะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับผมแต่บอกเลยครับว่ารถได้ไปตรงปกตามที่ผมรีวิวอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นผมรีวิวหรือว่าจะเป็นพี่ปิ้นรีวิวนะฮะรถทุกคันการันตีรถสวยรถเดิมนะฮะฝากช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ครบทุกช่องทางแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางโปรรถบ้านเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมแม็กนามาก็เจ้า Volvo คันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับใครหาอยู่นะครับราคาแบบนี้บอกเลยว่าน่าจะมีแค่คันเดียวในตลาดนะครับไม่มีถูกกว่านี้ละที่สภาพแบบนี้นะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับอยากจะให้เก็บตรงไหนเพิ่มเติมก็แจ้งมาได้ครับแต่ว่าใครชอบรถเดิมๆดิบๆแบบนี้นะครับที่ไม่ต้องเก็บสีนะครับก็ บอกเลยครับว่าของผมโดนใจแน่นอนนะฮะเดิมทั้งคันจริงๆนะฮะอันนี้เช็คมาเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ